ลงอย่ามาลองหลอนผม คือสวัสดีทุกคนทุกท่านที่มาดูคลิปคลิปนี้นะครับ ผมยังอยู่ นะครับ พอดีว่ามีสอบมีอะไรก็หายไปนานอยู่พอสมควรนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Escape Fish Stop ทรี ดี เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ ที่เรายังไม่เล่นตอนนี้น่าจะเป็นอันนี้นะครับแบบระเบียงยามพลุเว็บเสียงเรไร เล่นเลย ระเบียงยามพลุเว็บเสียงเรไร หลังจากที่ฉันพยายามหลบหนีจากมันจนฉันถูก teleport มายังที่ไหนสักแห่ง สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความมืดและเขาวงกตอันซับซ้อน ฉันได้ยินเสียงของพวกสัตว์ประหลาดอยู่นอกโถงทางเดิน เสียงของพวกมันฟังดูน่ากลัวมาก ฉันต้องหาทางหลบหนีออกไป ถึงแม้จะอันตราย แต่นี่เป็นหนทางที่จะรอดนะจ๊ะ และตู่ ก็
สวัสดีอีกครั้ง
สวัสดีครั้ง
เฮ้ ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรก็ไม่รู้นะ
คุณได้พยายามหลบหนีจากโปรแกรมปรับทัศนคติแบบ สี่จุดศูนย์ คุณจึงต้องถูกลงโทษ การลงโทษนี้อาจมีอันตรายถึงชีวิต และแน่นอนเราต้องการอย่างนั้น
ครับ เอา
สิ่งที่คุณต้องทำก็คือออกไปเผชิญหน้ากับพวกมัน
อะไรของมึงเนี่ย
นี่มันไม่ตลกเลยนะ ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้
ถ้าอย่างนั้นฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง
โอเค
ฉันจะเปิดคลื่นเสียงล้างสมองให้คุณฟัง
โอ้
เมื่อคุณฟังเสียงแล้วให้คุณตะโกนว่า
อะไรอะไฟฉายเหรอ
รักชาติ
ว่า
สัตว์ กษัตริย์
ซ่อนอะไร อ๋อ ฟัก อ่า เข้าไป เออ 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 แหละ เออ เปิดเข้าไป เออ เออ ได้ดี เออ นั่นแหละ เปิดเข้าไป เออ
รักชาติศาสน์
เฮ้ย สัตว์กษัตริย์
กษัตริย์
นี่มัน กลิ่นของคนโกหก ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้สนุกกับการลงโทษและกันนะ
ไอเวรนะ
โอ้ ไม่นะ
โอ้ ไม่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คของกันก่อนดีกว่า ผมอยากรู้ว่าพลุทำอะไรได้ เราได้พลุมานะครับ เป็นพลุ พลุประทัด ไม่ใช่พลุ ระเบิดขนาดเล็กส่งเสียงกลบฝีเท้าของคุณได้ ประโยชน์มาก หลอกล่อสิ่งมีชีวิตปัญญาต่ำ <laughs> คล้ายกับดอกไม้ไฟ ถูกใช้ในประเทศจีนใช่ไหม อ๋อโอเค มันคือประทัดเอาไว้หลอกล่อสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาต่ำนะฮะ เราไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ สติปัญญาต่ำเบอร์นั้นนะ โอ้ อะไรอะ teleport
เช่นเดียวกับที่ผ่านมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตลอดจน เพื่อเป็นการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมือง
เสียงอะไรอะ
สังคม
โอเค กูว่าเสียงลุงนั่นแหละ
เพื่อให้เกิดความชอบธรรมกับทุกฝ่าย คณะรักษาความสงบแห่งชาติซึ่งประกอบด้วย
อะไรวะ เดี๋ยว
กองทัพบก กอง
มันคืออะไรวะ <laughs> อันเนี้ยเคยเห็นในเกมอยู่แต่ <laughs> กระสุนพระราชทาน มาจากไหนไม่รู้แต่โดนคุณแน่ๆ ทำให้ศัตรูสตาร์ทเป็นเวลาหนึ่งวินาทีเมื่อโดนยิงแต่ละนัด มาจากไหนไม่รู้แต่โดนคุณแน่ๆ
การกองทัพไทย กองทัพเรือ
อย่านะมึง
กองทัพอากาศ
อย่านะมึง
และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงมีความจำเป็น
สัตว์เอ้ยเกือบตาย
ต้องเข้าควบคุม
ลุง
อำนาจ
โอ้ my god ลุง ลุงแม่งมาวะ
คณะรักษา
ลุงมาเชี่ยลุงมา
ชาติ
ลุงมา
ความคุ้มครอง ขอยืนยันว่า
เชี่ยลุงมา
สัมพันธ์ระหว่างประเทศ รวมทั้ง ความสัมพันธ์ระหว่าง
เชี่ยกล่องพยาบาล
ราชอาณาจักรไทย กับองค์กรระหว่างประเทศต่างๆยังเป็นไปตามปกติ
อะไรอะอะไรอะ เดี๋ยวลุงมา โอ้ยลุงมา
ตามที่รัฐบาลชุดเดิมได้ดำเนินการไว้
ลุง
คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
พอได้เปล่า
จะยึดมั่นในความจงรักภักดี และจะปกป้องเทิดทูน
ลุงครับ
ดำรงรักษาไว้ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์
โอ้โหเชี่ยเดินอย่างไวเลย
อันเป็นที่ร่วมจิตใจของประชาชนชาวไทย
ใจเย็นนะลุงนะ
และทรงอยู่เหนือความขัดแย้งทั้งปวง
ใช่
ประกาศวันที่ สอง
เดี๋ยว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  มันอยู่ที่ไหนเนี่ย เอา แค่ teleport ทำไมวะเปลือง เชี่ยเราปาใช้ของเล่นมั่วเลยอะดูดิ <laughs> คริสตัลเต็มห้องเลย โหโคตรกระตุก <laughs> กระตุกฉีกกระชากใจ
กระตุกจิตกระชากใจเพื่อบรรลุอรหันต์หอหีบ หอหะ หอหา มึงต่อได้เองไหม พอบอกหอหีบหอหะหอหาหอยเห มันไปหีตั้งนานแล้ว อ้าวมึงเห็นหอหีบหอหะมึงไปนี่แหละมึงคิดต่อไปตามสมมติสมมติมึงรู้ไหม มึงคิดต่อไปตามสมมติ ไอ้หอสระอีเนี่ย หีมันก็ไม่รู้ว่าหีเนี่ยเราสื่อถึงอะไรแต่เราถูกสอนมาหีก็คือตัวเมีย โคคือตัวผู้
ที่มีอาวุธ เพื่อใช้ในราชการ
เคยใช้ในราชการด้วย อะไรเนี่ย สวัสดีวันอาทิตย์ วันนี้วันอะไรวะ <laughs> วันนี้วันวันพุธนะเว้ยเอ้ยไม่ไม่วันนี้วันพฤหัส อะไรอะที่ไหนเนี่ย เป๊ปซี่อุ้ยข้าวสารอือหือ ข้าวสารเสกว่าลุงแม่งมาวะซ่อนก่อนดีกว่าเปิดไฟไว้ด้วย เดี๋ยวลุงเดี๋ยวรอลุงผ่านกันรู้สึกว่าลุงแม่งกำลังมา เออ เออ <laughs> ลุงแม่งไปละ ไฟสาย ล็อก ตรงนี้เช็คแล้ว ส่วนใหญ่จะมีแต่ประตูล็อก ว่าเราต้อง เฮ้ยข้าวสาร เชี่ยห้องนี้ข้าวสาร ข้าวสารอยู่ห้องนี้ กุญแจเอามาจากไหนใช่ไหมอืมกุญแจไม่มี แต่ต้องไปห้องเด็กแล้วสินะ เออ ว่านี้ผีชัวร์เลย มา ค่อยๆไปดีกว่า ใจเย็นนะ กูเห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ลักษณะตัวคุณคุณวะ ไม่ใช่หรอกมั้ง เฮ้ยไฟฉาย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดู เก็บของก่อน กัญชา นี่ถุงข้าวสาร แล้วแม่งก็มีเด็กเป็ดเดินเฝ้าทำไมหน้ามันคุ้นๆว่าไอ้เด็กเป็ด กูรู้แล้วกูจะทำยังไง โอ้ยหน้ามันคุ้นๆว่าเราอะ เฮ้ย โอ้
เป็นคนจริงใจเป็นคน
เอ้ยเป็นคนที่ใจเป็นคนต้อง ไปเด็ก เดี๋ยวไม่กูไอเด็ก โอ้ย ลูก ลุงปล่อยลูกมันเลยเป็นพายไม่ได้นะลุง อือป่าเล่นด้วย
ครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ ผม ผมชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
เชี่ยพุ่งโคตรเยอะ ไปเลย เอ้ย เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวลุง
จริงใจเป็นคนตรงๆครับ
เดี๋ยวเดี๋
สวัสดีครับ
ยวเดี๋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 ยว
เด็กชายประยุทธ์ สวัสดีครับ
ไอเด็กชายพิจารณาชา
ผม ผมชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะมาตาม กูจะตาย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 
สวัสดีครับ
ไฟฉายหมดอีกหา
ผมชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
อย่ามายุ่งกับกูไอเด็กเป็ด
สวัสดีครับ
โอ้ย
ผม ผมชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ
จะได้ไปไหมวะเนี่ย
ผม ผมชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
มันไม่มีคนแจอะ โอ้ยมึงเป็นอะไรกับชีวิตกูไอ้ไอ้ตุ้ย
ชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
ไอ้ ปล่อยกูไปเถอะ ลุงครับลุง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 นี่
สวัสดีครับ
เฉียไม่พังประตูมาแล้ว
จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับสวัสดีครับ ผม ผมชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ สวัสดีครับ
ขอหน่อยเถอะเฮียเจ็บ
ผม ผมชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
จะเต็มละ โอ้กุญแจ
สวัสดีครับ
กุญแจ โอเค
ผม
โอ้โห
ชายประยุทธ์
แต่ละที่แม่ง
เป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงอู้ ข้าวสารเสกมึง ไอฟาวข้าวสารเสก ล็อก จะไปฝั่งนู้นยังไงวะฝั่งนู้นมันเอ๊ะ ไปได้ไหมเนี่ย อืม อ่ะ โอ้โห โอ้โห ไป ข้าวสารแล้วก็ teleport
ที่มีอาวุธ เพื่อใช้ในราชการ
โอเคเยี่ยม
กำลังและอาวุธโดยเด็ดขาด เว้นแต่จะได้รับคำสั่ง จากหัวหน้าคณะรักษา
ลุงไม่ได้ยินหรอกอยู่คนละห้องไม่ได้ยิน ลุงแม่งสติปัญญาต่ำ <laughs> เชียด่าไปเต็มๆเลยบินแน่ช่องกู ลุงคุณลุงเก็บอะไรแบบนี้ปะเนี่ย เอ่อ คิดได้ไงวะคิริตูเฮ้ยครบแล้วดิ ครบแล้ว teleport ก่อนก่อนเลยแล้วกัน อึ๊บ เออ โห ทางออก ให้มันได้อย่างนี้สิวะ ไป ถือไว้ก่อนเผื่อเจออะไร เอาไปด้วย ไป เออละฉันก็จะต้องปิดจ็อบซะแล้วนะสำหรับเกมนี้อันนี้ค่อยว่ากันแล้วกันนะ มันต้องเป็น Easter egg แน่ๆเลยห้องนั้นอะ แต่ขี้เกียจ <laughs> อันนี้มีกุญแจ เราไม่มีกุญแจแล้วถ้าจะมาเปิด Easter egg จริงก็มาเปิดเอาอะ มา ว้าว เดี๋ยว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 ว่าไม่ใช่ละ ลาก่อน โอ้ สไปเดอร์ตู อุ้ยเชี่ย โอ้ยวิ่งกูตกตาย เชี่ยขวย <laughs> โอเค อีกแค่นิดเดียว ก็จะถึงทางออกอยู่แล้วเชียว แต่ด้วย เหตุผลอะไรบางอย่าง เพื่อน เอ้ย พื้นอ่ะ พื้นก็ได้พังลง และตัวฉันก็ได้ร่วงหล่นลงไป ดำดิ่งลงไปในห้วงแห่งความมืด อันนี้น่าจะเป็นสตอรี่ของเขาอยู่แล้วให้เราตก ว่าแม่งพังแม่งทั้งหมดอะแต่กูรอดได้ยังไง โอ้ โอเค เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับเกม escape fish stop ทรี ดี นะครับ เจอกันใหม่ บายบายนะเธอ
เดี๋ยวกันนะ มังคุดนี่ที่ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมปะฮะนั่นมันประยุทธ์อ๋อเฮ้ยประยุทธ์จะชอบหาเรื่องแล้วไปซื้อเรือเพราะมันชำรุด